ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สาวไปบ้านแฟนครั้งแรก ตกใจมาก ก่อนเดินเข้าไปในบ้าน กลับต้องอายแทน สาวไปบ้านแฟนครั้งแรก ตกใจมาก ทำไมเก่าแบบนี้ พอเข้าไปในบ้าน กลับต้องอายแทน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อว่า ไววีฟรีดอม ได้ออกมาโพสต์คลิปหลังจากที่แฟนพากลับไปเยี่ยมบ้านที่ต่างจังหวัดครั้งแรก พร้อมระบุว่า ไปบ้านแฟนครั้งแรก ตกใจมาก มองจากข้างนอกคือบ้านเก่ามาก เข้าไปข้างในเรียบร้อย พื้นนี่เงาแวบเลย หันมามองห้องตัวเองยังอาย พอเข้าบ้านไปเท่านั้นแหละ พื้นเงาวับเลย แสดงว่าดูแลเป็นอย่างดี ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ